ติดอ่างบาร์เทนเดอร์ สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการติดอ่างบาร์เทนเดอร์ นี่ไง ธีมวาเลนไทน์
อ่า
สีแดง อันนี้พี่ปูเขาวันนี้เขาขอมาร่วมแจมด้วย เขาจะทำเมนู
ก็แจมทุกเทปแหละแจมทุกเทปแหละ
เมนู <laughs> เขาขอไม่วันนี้พี่มาขอทำเมนู
มาทุกเทปแหละ ช้ำรัก
เอ้า
เมนูช้ำรักมาได้
อกหัก แบบช้ำรักอะไรเออ
อกหักเหรอ
วันวันวันวาเลนไทน์
ก็ ก็เออก็จอยแบบ
ผม in love อยู่
สิเออ in love ไง
ได้ได้
นี่ก็ฝั่ง dark
ได
อ
้
ช้ำรักนี่ฝั่งคนอกหัก
ื ม
ช้าโอ้ดีเลยอันนี้ใช่ว่าแบบในวันวาเลนไทน์ก็ต้องมีสองด้านกัน
เอาสองด้าน
ของผมอะนะ
นี่สายมีความ
เมนู in love
รัก in love ก่อน
อ่า
มีดอกกุหลาบในกระเป๋าเสื้อด้วยนะกูก็งง
อ่า ซื้อกุหลาบให้ตัวเอง
ซื้อกุหลาบให้ตัวเอง ฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเอง
เยี่ยคมสองดอกแล้วเมื่อกี้
อ่าคิดดีนะคิดไว
เมื่อกี้คมสองดอกแล้ว
คิดทันอยู่อ่ะ
โอ้โห
ผมเศร้าว่ะ
ไอ้มึงเป็นฝ่ายรักมึงมาเศร้าทำไมเรา
ไม่ทันเออ
พี่บอกพี่ซื้อกุหลาบให้ตัวเองอ่ะ
เออ มึงฝ่ายรักมึงจะมาเศร้าแทนฝั่งกูทำไม
เมนูช้ำรัก
ไม่ใช่ของกู
จับ
เฮ้ยของเขาช้ำรักไอ้สัส
ของกู ของกูของกู
เมนู
in love in love
โอ้โห
ไอ้ที่อย่าลืมดิ
เมนู in love อ่านี่อุ้ยแก้วเริ่มขึ้นฟ้าแล้ว
ไปแย่งกูซะแล้ว
เห็นก็ซื้อกุหลาบให้ตัวเองแล้วเฟี้ยวไอ้สัส
แหมปึ๊บเสร็จแล้วเอาน้ำออก สปายค็อกเทล Angel Kiss ที่แปลว่าจูบของนางฟ้า
นางฟ้า อ่า
แก้วนางฟ้า
ใส่ไปสามช็อตคาวพีชและโตโซดากินพีชซากุระครับผม
เขาใช้สีชมพูหมดนะ
ได้
แหมคอนเซ็ปต์ผม in love ไง
เจี๊ยบขนาดนี้
สองช็อต
ลูกค้าต้อง
หนึ่งสอง
อ๋อตั้งใจเทให้มันเป็นฟอง
ใช่ครับโฮชิโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ครับผม
น
นี่
ี่
สีแดงแล้วช็อตเดียวพอนี่โหกลิ่นกลิ่นคือแบบ
กลิ่นหอมมาก
ใช่
เฮ้ย
แล้วนี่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 
ใกล้เทแล้วใกล้เทแล้ว
อันนี้ทีเด็ด
โอ้ยเอาเหมือนสารตั้มเลยอ่ะไหนชวนเย้
สารตั้ม
กินได้ว่ากินแบบทีเดียวแล้วลงไปเลยอ่ะ
อ๋อเหี้ยเสียวมากเลย
โอเค โอ้โหเมนู in love นะเนี่ย
ใส่สองช็อตครับ
โอ้โห
ช็อตเดียวพอ
หกไปแล้วช็อตหนึ่ง
นี่
สารตั้มไปดูสารตั้มมา
ท่าเดียวกันเลย
ไปดูสารตั้มมา
ท่าเดียวกันเลย
อ่าให้ลุ้นให้ลุ้นเดี๋ยวดูช้ำรัก เดี๋ยวตอนนี้ขอคิดก่อนว่าจะผสมอะไรบ้าง
<laughs>
<laughs> คิดสดๆเลย
ช้ำรักก็เพิ่งนึกได้เมื่อกี้แหละ
เฮ้ย หวานว่ะ
เอ๊ะ
In Love ครับผม
อื
อ่ามาสิมาสิอยากเห็นช้ำรัก
ม
เอ๊ะ
แล้ว
คือเราเติมน้ำเบอร์รี่เข้าไป
นี
เอ่๊ะ
น้ำเบอร์รี่รวม
อ่า
สองช็อต
สองช็อตสองช็อต
เอ๊ะ
เมนูช้ำรักมันก็จะแบบสี
ช้ำรักขมขื่นหน่อยอ่ะเสีย
สี dark dark
มนมนหน่อยฮะ
ใช่อ่ะ ใส่โซจูไป
เมนูนี้ต้องใส่น้ำตาไปไหม
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
เฮ้ย
ไม่ต้องนะ
อ่าต้อง
เฮ้ย
ไม่ต้องนะ
โอ้น้ำตาจริงเลยเหรอ
หนึ่งช็อต
นี่นึกว่าไปทำของ
เออ
อ่าโซจูหนึ่งช็อต
โอ้โหเอาอ่ะ
ช่วยปิดให้พี่หน่อย
ได้ครับ
อ่ะ
เฮ้ย
อะไร
ใส่โซจูแล้วใส่
อ้าวเรามีแต่ความขมขื่น
ความขมขื่น
อ๋ อ
พร้อมที่จะแบบพุ่งตลอด
เนี่ยกูเกือบใช้ฝาตวงเออกูเกือบใช้ฝาตวงแล้วสัส
อ่าใส่อีกหนึ่ง
อ่ะครึ่งเดียวครึ่ง
อ่
อ๋อครึ่ง
เดียว
า
ช็อต
เจมสันครึ่งพอ
นี่เราใส่ความขมขื่นไปแล้ว ใส่ความรักเข้ามานิดนึง
นี่ความที่ยังเหลืออยู่อันน้อยนิด
อ่า
ความรักที่เคยมีให้
อ่าเอ่อมึงก็ไปกับพวก
นี
มันเหลือแค่นี้จริงๆ
ใช่
ผมคมกันแล้วกัน
เออมึงก็ไปกับกูได้อะแค่นี้แหละ เสร็จแล้ว
อ่า ต่อไป
เราก็เขย่า เฮ้ยเราก็เทเลย
เมนูช้ำรัก
ช้ำรัก
เฮ
นี่
้ สีดิ
สีแบบความช้ำอ่ะขมขื่น หรือง่ายๆคล้ายๆน้ำกระท่อมเลยสิอ่ะ
แก้วนี้มอบให้กับ
คนอกหักครับนี
เฮ่้
อย่างคม
เอาละครับมาเดี๋ยว แลกกันชิม เดี๋ยวให้พี่ปู
อ๋ออยาก จะได้รู้ว่าคนอกหัก
เพื่อจะได้ คนมีความรักเป็นยังไง
ว่า มันเป็นยังไงอ่า
อ๋อ
เออผมก็อยากรู้ว่าอกหักเป็นยังไง
รสชาติอ่ารสชาติ
เออ
อันนี้เป็นรสชาติของความเจ็บปวด
ในนี้ในนี้โอ้โห
รสชาติของความเจ็บปวดกับรสชาติแห่งความรัก
อ่า
โอเค
รสชาติของ น้ำตาพี่ปู
เฮ้ยใส่ใส่น้ำตาด้วยเหรอ
ไม่ใส่ไม่ใส่
เอาไม่ได้ใส่
ตากูเนี่ยแหละ
เอา
<laughs>
เศร้าอยู่คนเดียวเนี่ย
คนมีความรักมันก็จะหอมหวานอย่างเงี้ยนี่เอง
นี
อืม่
อือหือ
เป็นไงช้ำรัก
ขมขื่นเลยปะ
ผมกินแล้วรู้สึกเศร้าจริงๆ
ใช่ไหมเห็นปะ
รู้สึกเศร้าหรือรู้สึกเมาเลย
รู้สึกเศร้าเลย หด
รู้สึกว่าแบบพร้อมที่จะล่วงมาตลอดวะ
หดหู่อ่ะ
มันเป็นเมนูที่แบบ บอกถึง
ความชอกช้ำ
พี่พี่ดูสีหน้ามันดิ
ใช่ครับ
แค่มันได้กินอ่ะ
จริง
เออ
ดูที่น้ำทรงน้ำเสียงมันเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
จริง จริง มัน มันมีความหวานลึกๆครับ
นี่ถือถือว่า
<laughs>
ถือว่าพี่พี่ปรุงได้อารมณ์
ตะคริว
ใช่
อ่า
ตะคริวแดกเยอะ
มันมีความหวานลึกๆ แต่ว่า มันมีความเจ็บอยู่ข้างใน
อ๋อ
พอกินไปแล้วมันรู้สึกว่าร้อนๆอยู่กลางอก
อ่า
เออ
โด
ใช้ได้เลย ผ่านครับ ช้ำใจ โอเค
นี่ดู
เออ ช้ำรัก
แต่ดูพี่ปูกิน
ช้ำรักช้ำรัก
ดูพี่ปูกินแบบเมนูแล้วเขาก็จะยิ้ม
อืม หวานไงมันหวานอันนั้นมีแต่ขมขื่น อันนั้นมีแต่ขมขื่น
กูว่าหอยช่วยใส่กัญชาบ้างแหละไอ้สัส
ก็ปรุงให้
อ๋อ
<laughs> ปรุงกันให้เห็นอยู่ตรงนี้
ยิ้มขนาดนั้นอ่ะ
<laughs>
อ่ะ อย่าลืมไปลองทำตามนะครับ สำหรับใครที่วาเลนไทน์นี้
อ่ะ
ยังหา คู่ ไม่ได้
อ่า
จะรักตัวเองไว้ก่อน
ก็รักตัวเองไว้ก่อน พร้อมกับเมนูนี้
อ่า ช้ำรัก
กินไปพลางๆ
อ่า
อ่า
อ่า รอ
ย้อมเลยกินย้อมไปเลย
จริงๆย้อมใจไปเลย
รอคนนั้นมาหาเรา
ดิเค
ส่วนคนที่ in love เมนูนี้ครับ กินไป
สีชมพู
ความรักจะ
โลกทั้งใบเป็นสีชมพู
ใช่ครับ แล้วความรักจะเบิกบาน
ด
เออี โอเค ไปลองทำตามครับ กับเมนู ช้ำรัก in love
วันนี้อย่าลืมสลัดโล
อ่า
เฮ้ย โอ้โห
โอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไงขายขาย
เกือบลืมอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้เลย
เฮ้ยช่องทางการซื้อไว้
เออ
อ่าสลัดโลลุยสวนนะครับ โมโมโล นี่ตรงนี้
ยังแค่มีชื่อแล้วด้วย
เฮ้ ยโมโมโล
โมโม สั่งได้ที่ ไลน์ แมน ลิงก์ใต้นี้เลยครับ
โอ
เดี๋ยวผมขึ้นให้
อืม้ ออนดิวกับไลน์แมนแล้ว
ลิงก์อยู่ เฮ้ย
ทีเด็ด อ่ะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์
ตลาดโล
กดแชร์ กด Subscribe ช่องติดอ่าง Channel ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า เราจะทำเมนูอะไร สำหรับวันนี้ ไป ติดอ่างบาร์เทนเดอร์